สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรที่สนใจอยากจะซ่อมปั๊มเองนะครับ ตรงนี้ผมจากคลิปที่แล้วนี่เนี่ยเห็นไหมที่จะ ทดสอบให้ดูนี่นะปั๊ม สิบสอง โวลต์ ดี ซี แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวจะลองให้ดูตอนนี้ประกอบ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนฐานเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้ว จับฐานใส่แล้วครับ ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนะแบตสิบสองโวลต์เนี่ยเนี่ยแบตสิบสองโวลต์นะเอาคีบคู่บวกคู่ลบ อ่า เห็นไหมครับใช้งานได้นะครับอันนี้เราลอง อ่า อันนี้ มันมาจาก อ่าเห็นไหมโอ้แรงมากครับ อันนี้แรงมากนะครับเดี๋ยวจะคีบแบตให้ดูนะครับ อันนี้เราใช้แบตสิบสองโวลต์นะครับอ่า แรงมากครับตรงนี้สูบน้ำ เข้าออกหกหุนนะตรงนี้เข้าออกหกหุน นะครับอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะประกอบ เดี๋ยวจะลองสูบน้ำให้ดูโอเคนะครับ สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาว <coughs> เกษตรกรทั้งหลายที่สนใจนะครับอยากจะซ่อมปั๊มเองบางที เอ่อเขาเรียกว่าอะไรช่างจำเป็นผมเนี่ยเป็นช่างจำเป็นนะครับช่างจัน อยู่ที่หนองระฆังนี่แหละไม่ได้ไกลไม่ไกลหรอกอยากให้ดูว่าเนี่ยบางทีทำไมเราต้องจำเป็นต้องซ่อมเพราะว่ามัน ซื้อมาแล้วมันก็อยากจะซ่อมให้มันใช้งานได้ดี เนี่ยเนี่ยซื้อนี่ปั๊ม ดี ซี ลองดูตัวอย่างนะครับเนี่ย ซีโฟ นะครับ สามพันห้าร้อย จี พี เอส เนี่ยตัวนี้ทนมากนะครับซื้อจากอมรไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นี่ทนมากนะครับอันนี้เนี่ยเนี่ยตัวเก่าเนี่ยใช้มาห้าปีแล้วเนี่ยนะ ที่มันพังเพราะว่าผมไปต่อไฟเกินไม่ใช่อะไรหรอกบางทีเราเผลอเลอแก่แล้วนะอ่ามาดูตัวนี้กำลังซ่อมอยู่เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์ แปดพัน แปดพันเขาเรียกอะไร แปดพันลูกบาศก์เมตร ต่อเอ้ยแปดพัน แปดพันลิตรต่อชั่วโมงโทษทีแปดพันลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยเนี่ยกำลังซ่อมอยู่นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่า ตัวนี้แหละคือ ลูกค้าบอกว่า ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้เลยไม่หมุนเลยอะไรเนี่ยนะเราเช็คดูระบบดูอะไรแล้วเนี่ย ทุกอย่างดีหมด นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ผมจะลองเอ่อเดี๋ยวอีกคลิปหลังเนี่ยจะปั่นให้ดูอะไรนี่นี่กำลังจะประกอบนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะปั่นให้ดูนะไอ้นี้อะไรบางทีจำเป็นจะต้องซ่อม นะครับไอ้นี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มโม่ปูน ปั๊มโม่ปูนเนี่ยอาการของมันคือ ลูก <coughs> แม่เหล็กหลุด นะครับแม่เหล็กหลุดนะครับแม่เหล็กหลุดก็ต้องจะเป็นจะต้องจับเข้าที่มันคืนแล้วใช้กาวอีพ็อกซี่อัดเข้าไปก็ใช้งานได้อันนี้อันนี้เสร็จแล้ว นะครับส่วนตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าปั๊ม ปั๊มราคาถูกพูดตรงๆปั๊มราคาถูกที่ซื้อมาแล้วแล้ว สูบบาดาลก็โอเคใช้ได้ประมาณสามเดือนส่วนใหญ่ปัญหาตรงนี้ก็คือน้ำเข้า น้ำเข้านะครับน้ำเข้าทำให้ ตัวถ่านอ่ะมันจะหมดเร็วแล้วก็ ตัวนี้มันจะช็อตเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ ส่วนใหญ่ตัวนี้เสีย เนี่ย ตัว แกนแกนตัวนี้จะเสีย นะครับ เนี่ยตัวนี้นะอันนี้เนี่ยกำลังซ่อมอยู่หลายตัว นะครับอันนี้ก็เรียกว่าช่างจำเป็นนะครับ ดูดูไปเป็นเพื่อเป็นแนวทางในการซ่อมก็แล้วกันนะครับผมก็ไม่มีความรู้เรื่องช่างหรอกแต่เพียงแต่ว่าเรา เราทดลองแล้วเราทำเองก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ตัวนี้ก็เสียนะครับตัวนี้ จะให้ว่าดูว่าทำไมมันมันมันเสียตรงไหน ตัวนี้เนี่ยดูฮะเส้น เนี่ย ขาดนะครับนี่ขาด เห็นไหมครับ ลวดทองแดงขาดเนี่ยสามารถเชื่อม ประกอบคืนได้อันนี้ ยังไม่เสียนะใช้งานได้นะครับอ้าว โอเคครับขอบคุณครับท่านที่สนใจในโซลาร์เซลล์นะครับดูไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ้าวตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์ ดูแล้วไม่แรง น่าจะแบตอ่อนนะเพราะผมไม่ได้ชาร์จไว้ก็ก็ก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่า ไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่ารุ่นนี้ น้ำออกแค่ หกหุน ครับเดี๋ยวจะทดลองไอ้รุ่น ซี โฟร์ สามพันห้าร้อย จี พี เอช ให้ดู ต่างกันเยอะเลยนะครับที่ใช้ไฟเท่ากันครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ปั๊ม ซี โฟร์ สามพันห้าร้อย จี พี เอช ที่ เทียบกันกับปั๊มเมื่อกี้เนี่ยนะครับนี่เห็นไหมน้ำแรงเยอะเลย ต่างกันริบลิ่วเลยครับไฟตัวเดียวกันนะหม้อแบตเมื่อกี้ อันนั้นมันแค่หกหุนยังออกไม่แรงอันนี้ หนึ่งนิ้วพุ่งครับแนะนำเลยนะครับ เนี่ยเนี่ย ปั๊มรุ่นนี้นะครับ มันมีร้านอมรนะที่ขายถูกที่สุดผมที่เท่าที่ผมซื้อมาเนี่ย โอเคนะครับตัวนี้ใช้ได้เลยแหละใครสนใจอยากจะซื้อปั๊ม ดี ซี มาใช้นี่รุ่นนี้ทนแล้วก็ ใช้งานได้ดีมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ